Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที ยกระดับงานและชีวิตของคุณสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุด Level-Up Your Work-Life คอร์สออนไลน์เรียนสด สอง วันจบนะครับสำหรับทุกคนที่อยากทำงานแบบโปรและมีชีวิตที่ flow พบกับผมรวิศ หาญอุตสาหะและอาจารย์เกตุวดีมารุมุระ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้นะครับที่เว็บไซต์ Mission Academy พิเศษซื้อครบ สอง วันรับส่วนลด Mission to the Moon Energy Planner สองพันยี่สิบหก ไปเลย สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้เป็นคำถามที่ว่า ทำไมถึงไม่ถูกโปรโมททั้งที่ทำงานหนักมากเลย นะครับ อ่าหลายคนรู้สึกว่าโอ้โหนี่ฉันทำงานหนักจะตายแล้วนะทำไมถึงไม่ได้โปรโมทสักที นะครับมันมีสาเหตุได้หลายสาเหตุมากนะครับผมจะเอาสาเหตุที่แบบชัดๆก่อนก็คืออุตสาหกรรมไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าธุรกิจมันไม่ขยายมันโปรโมทไม่ได้อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับ อ่าแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยมันก็มีอีกหลายสาเหตุที่ผมคิดว่าเราน่าจะลองพิจารณาดูอันแรกเนี่ยเราอาจจะขาดทักษะบางอย่างที่จำเป็นกับตำแหน่งนั้นเช่น ทักษะการสื่อสารทักษะการบริหาร เพราะว่าการโปรโมทโดยเฉพาะการโปรโมทจากคนที่ทำงานเรียกว่าเป็นเดี่ยวๆก็คือปกติทำงานของเราเนี่ย นะครับไปเป็นคนที่คุมทีมเนี่ยนะครับในการโปรโมทลักษณะนี้เนี่ยสิ่งที่คนโปรโมทกลัวที่สุด นะฮะก็คือเจ้านายคนกลัวที่สุดเนี่ยก็คือการสูญเสียคนที่ทำงานเก่งแล้วได้หัวหน้าทีมที่ทำงานแย่มานะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยทำงานของตัวเองนี่ทำดีมากเลยนะโอ้โหเก่งมากเลยนะฮะแต่เนื่องจากว่า บริหารคนไม่เป็นเก่งงานไม่เก่งคนอย่างเงี้ยเก่งงานไม่เก่งคนเนี่ยโปรโมทขึ้นไปเป็นผู้จัดการเป็น team lead เนี่ยบางทีมันทำทีมเละหมดเลยนะ ก็กลายเป็นว่าสูญเสียคนที่ทำงานเก่งไปแล้วได้หัวหน้าที่ทำงานไม่เก่งมาอันนี้เป็นสิ่งที่คนเขาจะระมัดระวังมากเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องถามเขาว่าที่ไม่ได้รับโปรโมทเนี่ย เป็นเพราะอะไรเขาจะบอกว่าหัวหน้าจะบอกว่าอ๋อเพราะว่าคุณยังขาดทักษะในการสื่อสารที่เฉียบคมทักษะในการบริหารคนทักษะในการบริหารความคาดหวัง ของคนอะไรเงี้ยนะครับอันที่สองก็เป็นไปได้ว่า ผู้บริหารหรือเจ้านายคุณเนี่ยเขาไม่ ไม่เห็นความตั้งใจของคุณอะนะฮะก็คือสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่มีใครรู้ นะครับมันอาจจะอาจจะขาดการนำเสนอขาดความเข้าใจ ในงานที่คุณทำหมายถึงว่าคนอื่นนะครับความเข้าใจในงานที่คุณทำ ไม่เห็นไม่ไม่เห็นคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วมันมีคุณค่าเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องบอกนิดนึงเพราะบางทีเนี่ยคนเรามันมีจุดบอดเยอะแยะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันก็เออเดินมาเขาก็จะเออจริงด้วยงานนี้มีคุณค่านะครับ อันที่สามก็อาจจะเป็นว่ามาจากเรื่องของการเมืองหรือโครงสร้างของตำแหน่งนะครับมันการเมืองอะนะนึกภาพออกนะการเมืองมันก็ เดี๋ยวมันก็มีคนนั้นคนนี้มันขึ้นอยู่กับนโยบายขององค์กรเนี่ยองค์กรบางแห่งเนี่ยนะครับเน้น ความอาวุโส นะครับมากกว่าผลงาน หรือบางทีเน้นสายงานมากกว่าผลงานก็มีนะครับหรือบางทีมันก็คือว่าเขารู้สึกว่าตำแหน่งมันมันยังไม่เหมาะกับคุณ นะฮะในในเชิงของอาจจะเป็นเรื่องวัยวุฒิก็ได้บางทีบางทีคนคนไม่ได้โปรโมทเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเด็กเกินไปก็มีนะครับมันก็มีอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับดังนั้นทำยังไง ถึงจะลดโอกาสที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นอันแรกผมคิดว่านี่สำคัญมากก็คือคุณต้องสื่อสารครับสื่อสารสิ่งที่คุณทำความพยายามและความสำเร็จของคุณ กับหัวหน้าและทีมงานสม่ำเสมอมากๆอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะรู้นะฮะคิดว่าเขาไม่รู้ดีกว่า แล้วคุณต้องสื่อสารนะครับอย่าเก็บไว้กับตัวอันที่สองเนี่ยที่ผมอยากจะคิดว่าเป็นข้อที่ดีก็คือรับฟัง feedback แล้วนำมาปรับปรุงนะครับแสดงความกระตือรือร้นที่อยากจะเติบโตอยากพัฒนาตัวเอง ต่อมาคือฝึก soft skill และภาวะผู้นำ soft skill ภาวะผู้นำเนี่ยนะครับยิ่งตำแหน่งสูงยิ่งใช้เยอะนะครับการแก้ปัญหาให้คำปรึกษารับผิดชอบงานใหญ่ นะครับรับผิดชอบกับเรื่องที่ตัวเอง ตัดสินใจได้นะฮะประเมินสถานการณ์องค์กรนะครับดูซิว่า สถานการณ์องค์กรตอนนี้เป็นยังไงมีโอกาสจะเติบโตไหมนะครับที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือต้องเปิดใจคุยกับหัวหน้าของคุณนะ ถามตรงๆเลยถามว่าเรายังขาดทักษะอะไร ถามว่าเรา จะต้องทำยังไงต่อยอดตรงไหนได้บ้างนะครับแล้วก็อย่าหยุดเรียนรู้และพัฒนาตัวเองบางทีมันเป็นจังหวะนะฮะวันนี้อาจจะยังไม่ได้ แต่ทนอีกนิดนึงนะอดทนอีกนิดนึงเฮ้ยมันมานะจังหวะนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องรักษาคุณค่าในตัวเราไว้เสมอเราต้องเป็นคนที่มีคุณค่าจากข้างในเสมอนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที